อ้าวทุกคนครับ ตอนนี้แอดมานาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มาเยี่ยมมายามผู้ใดน้อยเนาะ
ได้พ่อชาลี
มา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 
เอาเปิดซื้อกินนะแม่ เปิดมาเป็นนี่นี่
บ่เคยกินกันที่
อ้าวพ่อสวัสดีครับผม
เอามาจังได
มาเล่นน้ำพ่อสำราญมาจัง
เมื่อวาน
พอดีก็ได้โอกาส
ผมอยู่งานทั้งปุ่นครับผมก็เลยมาเล่นน้ำพอสำราญครับ
เออ
พอดีก็ส่วนมานั่น
เรียนคือบ่คัน
เรียนคือว่าข้านนมย่านข้านบ่ได้ เห็นบ่ภาษาคนโบราณตะกี้เว้ากัน
โอ้โหฮะ
มึงไปหยังไปเล่นเล่นมึงคือบ่ข้านนมกูย่านกูข้านบ่ได้
เออฮะ
สมัยโบราณนะ
มีคำตอบ
ข้านแล้วข้านล้อมล้อมหน้าแล้วบางอย่าง
เป็นไงเป็นไงอาจารย์ต้องสุขคือเงียบหายซ้ำเขากี่เมตร
อ๋อเพิ่นวางสิตัว
ว่าไหน
เพิ่นน่ะฝากให้ผมมาถามพ่อ
ถามว่าไง
ขอแบ่งมีเก็บตัวแน่ว่าซั่น
มันจะบ่มีแต่สิซื้อตื้ม
นี่มีคือสองตัวนึง
เอา
มีมีสองตัว
ว่าจังซั่นติ
มีแต่สิซื้อตื้มแต่มื้อนั้นก็ไปเรียนเอาบวกกันเอาตัว
อ่ะนี่ครับ อยู่
ดี
มากับไผคม
ทงไห้ทง มาคนเดียวครับ
โอ้ย
มาคนเดียวมาหาพอสำราญนี่ฮะ
เอาว่านี่ว่า
มีแต่สิซื้อตื้ม
แล้วพอชาลี
โอ้ยเมื่อวานนี่วันเกิดเราคือบ่มา
มันบ่พอใส่
หมู่บ้านนี่บ่ครับผมผมมาบ่ทันผมไปถ่ายตั๊กแตนอยู่
เอาไม่ได้เห็นไหมแล้ว แปดพันห้าสิบหก สิบหกลอง
ตะกะเจน
ตั๊กแตนเราบวชลูกชายเรา
มือสอง มือสองไอ้
อยู่
ของยำ
โคราชครับ
เออลูกชายได้อีกวัน
นี่เนี่ยเอา
ลูกชายเราสองคนแล้ว
เอาจาน
เออ
บวงมาไหม
มาจัง
บวชลูกชายเราแล้วแล้วแห่นอกแห่นักแล้วก็สี่โมงอะ
บวงมาไหมพี่นั่ง
เอาจานไหม
เนาะ
เออ
มาบ่ทันครับ
เสียที่จานพอจะรีดใส่
สาธุสาธุ
ก็เลยมาผมมาฮอดบางเช้านี่ฮะ
สามจาน
อืม
ก็
อมอมปลา
โมทนา
พากันไป
ไหลไหม
ต้องรับไปดีฝีมือ
ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆผู้บวชกระไร
ฝีมือแม่ดาเฮ็ดให้กิน
ครับผม เมื่อวานเราก็ยังบุญยังคุณอยู่ดอกเราก็โอ้สปอร์ตไลท์เราจัดงานศิลปินไปร่วมงานมักหลายหนึ่ง
มามากินข้าวลูกมาเอาเอาสองจานเด้อ
นะฮะศิลปินพี่น้องไม่ว่าจะเป็นศิริพรไม่ว่าจะเป็น ดอกอ้อทุ่งทองหรือว่าศิลปินนะคนไปร่วมงานเรา
ที่
หลาย
โอ้ย
นะครับไปร่วมงานหมู่บ้านนี่ก็ได้
บวชเนาะงั้นบวชเนาะไปไปไปก็ได้บุญแล้วเนาะ
เอามือ วันวันที่สิบสามสิไปลองน้ำเขาอยู่บ่
ครับ ไปร่วมบุญร่วมทานนั่นแหละแล้วก็
ไปเป็นหมู่พ่อชาลีแต่ว่า
หมู่บ้านนี่
บ่
เราแห่นาค
ลองอย่างพ่อชาลีบ่ได้ตัว
โอ้ไปยังไง
มากันทั้งอำเภอครับคนเป็นหมื่น
เออ เออ
เอาพี่นะ
แน่นวัดเลยล้นวัดพร้อมหมู่บ้านนี่
สีห้อยแอม
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
เครื่องเสียง
ฮะ
เราก็เห็นแก
เราบวชลูกชายเรา
ลูกบวชบวชพระบ่
เห็นแกผู้เอิ้นเห็นคือชื่อนี่
บวชพระครับ
อืมแสดงว่าลูก
ล่ะ
ฮะ บวชแล้วก็ศิลปินมาจัดคอนเสิร์ตมาเฮ็ดจังไห้โอ้ คักอยู่ครับเฮ็ดดีอยู่
เออเออ
บาดนี้แห่นอกแห่นาคย่างบ่มีทางสิย่างแน่นกันตึกเลย
อืม
ส่วนสิแล้วได้ก็สี่โมงกว่าๆ
นั่นแหละเขาเอิ้น
ผมได้ยินข่าวเราอยู่เราส่งข่าวอยู่พอสำราญน่ะ
ปลาส้มเฮ็ดเองนี่
นี่เขาเอิ้นว่าบารมีเนาะ
ครับ ก็ว่าโอ้เฮ็ดได้เนาะก็เลยนี่ล่ะก็เลยว่าเอ้าซั่น มาวันที่สิบเอ็ดละกัน
เนี่ยบอกว่ามีไผออกมาเล่นที่พอจะรีโทรมาจังได
ก็เลยไปหาเพิ่นอยู่หน้า
อันนี้มาเนี่ยมากินข้าวน้ำ
บุญเจ้า อยู่อยู่แล้วมาทำไมเนี่ย
ปลาร่วม
อืม
ครับพอ
ปลาร่วมโอปอเศร้า
นี่นี่พ่อร่วมนี่เป็นวงหัวหน้าวงโอปอเศร้าเป็นวงดนตรีอิเล็กโทรน
โอ้โอปอเศร้า ครับ
ครับได้รับงานทั่วไปคือกัน
นั่งนั่งกินข้าวคม
เออ ครับผม
อ้อมปลาไหล
อ้อมปลาไหล
เออบางอย่างแซ่บอยู่เบัดเท่านั้นพ่อกินบัดข้าวสาม
โอ้ พอสำนักก็เดาถูกว่าขันมาบ้านนี่ได้กินอ้อมปลาไหล
คือเป็นของที่พ่อชาลีมัก
โอ
บานี่คันมานี่ปุ๊บทั้งนี้ต้องเฮ็ดต้อนรับ
้
เออบัดข้าวสาม
อ๋อ
ก็เลยเป็นโอ้เป็นอะไรที่อิหยังอะเป็น
จานเนี่ย
ฮะ
คนรู้ใจกัน
ครับ บ่ต้อง มานี่ต้องกินอ่อมปลาไหล
เอาบ่ไร
ครับ
มัน
ฮะ
มามื้อหน้าจะมากินลาบ
กินหยังก็ได้นกก็มีปลาก็มี
แล้วก็บ้านนี้บ้านนี้เรื่องเฮ็ดอาหารเนี่ยเรื่องฝีมือนี่เรื่องรสชาตินี่บ่ต้องห่วงนะครับ
ฮะ
อืม
บ่ต้องบ่ต้องถามบ่ต้องซิม
เช้าโลดอันภัตตาคารร้านอาหาร
บ่ต้องถามบ่ต้องซิมครับกันหมองนี้เฮ็ด
โอ้
อืมสู่ร้านนี้บ่ได้
ครับ พ่อชาลีนี่มักอ่อมปลาไหล
เออ
เออ
บัดเท่านั้นแซ่บหลาย
ครับผม
เมื่อคืนนี่ก็
นี่แหละ
เนี่ยเนี่ย
เมื่อคืนนี่ก็ได้ต้มอึ่งให้แล้ว ได้กินต้มอึ่งโอ้แซ่บหลายโอ้
มันขึ้นกินต้มอึ่ง
ครับ
ยของมัก
มันขึ้นกินต้มอึ่ง
อ
มื้อืนี้ไม่กินอ้อมปลาไหล
ม พ่อชาลีเนี่ยเป็นจั่งใด สบายดีบ่ครับ
สบายดี
แล้วงาน อั่น แม่ต้อยเรียบร้อยแล้วเป็นจั่งใด คิดฮอดแม่ต้อยอยู่บ่
ก็ขึ้นฮอดจดเนาะบ่ขึ้นฮอดจังไดเนาะ
เห็นร้องเพลงอยู่เมื่อคืนนี่
อืม
รักคนชื่อต้อยบ้านอยู่ติดกันเพิ่นว่า แต่ว่าร้องม่วนม่วนเพิ่นว่า เห็นพ่อสารันร้องให้ฟังอะ
เออ
ว่าเป็นพิเศษ
ม่วนเป็นพิเศษ เสียงก็ม่วน ร้องก็เพราะเพิ่นว่า
เออ
เป็นจั่งใด
ว่าจังได
ว่ามัน
จิตใจซุมื้อนี้เป็นจั่งใดพ่อ
โอเคโอเคโอเค
ว่ามันมีแนวแนวผ้ารอง
เออแม่ต้อยเราก็มานำซุมื้อ
เออ
ก็นี่
ครับ
เอาทองแบ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอ้ยจังไรก็กินเอาละปะ
ก็เลยก๋วยเตี๋ยวอยู่น่ะ
เออ
เออกินก๋วยเตี๋ยวแม่ดารากำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
บ่เงิน
เป็นจั่งใดตั้งแต่เลาไป
เงินหลายอยู่เด้มื้อนั้นสำลัน
ครับ
อยู่เทิง ทั้งสองสามวันแล้วแม่ต้อย
เมื่อนั้นว่าจะรีร้องสะเพลงกันแม่ต้อยจบบ่
เป็นจั่งใด
ฝันเมื่อคืนมื้อหนึง
นี่ ผู้
สิบ่
ฮะ
ห้องให้
จบต้องบืน
ฝันเห็นมื้อหนึง
ต้องบืนสิบ่จบนะ
ฮะ ผู้
ฝัน
เห็น
ห้องให้ผู้ห้องให้ต้องแม่นป๋าเดียวนี่
ฮะ
มาก็มา
บัดนี้
เออ
พาไปขายของมาซั่น
โอ้ยบอกมากบ่จะบอก
ครับผม
เอาของขึ้น
บอกเป็น
เด้อ
รถแล้วเราพาเต้นคุ้มคุ้มเราบ่ทันมัดนะ
ที่ตนซาดหลาย ตน
เออ
ขึ้นรถก็จังสิมัดว่าซั่น
ครับ
เพราะมันดึงพาไว้ทั้งสองข้างนั่นแหละอย่าดึงอย่าดึงคอยสิไปเลยก็เราบ่ฟังกัน
อยากหัวอยากหัวเมื่อ
เออ
ผิดกันไหมโอ้ยเราบ่ปากคือเขาหั่นล่ะ
ครับผม เห็นในอยู่เพิ่นว่า เจ้าห้ามมักผู้อื่นเด้อเพิ่นว่า คันเจ้ามักข้อยสินำไปเหยียบตอนนี้เพิ่นว่า ป๊าด เบิ่งทรงนี่แม่ต้อยก็สิรักพ่อชาลีล่ะ
แล้วสิน้ำเหยียบคอเลยช่วยต่อยแล้วว่า
สินำเหยียบคอเลย
<laughs>
ฮะ
เรามักม่วน
ครับผม
มานี่เรามากินเขาอยู่เดี๋ยวเราแซ่บไรเนี่ย
อืม
แล้วพามาเดือนหนึ่งสองเที่ยวสามเที่ยวหมดแล้วเที่ยวมากินอยู่เนี่ย
โอ้
ตอนเราบ่ตอนเราสบายอยู่เนาะ
เออ
ครับ
นี่ละมองพักผ่อนหย่อนใจของเพิ่นก็ได้
เออ ก็แม่นอยู่ดอกธรรมชาติอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
พอจะรีพาได้ออกมาเปิดเผย ได้เปิดโอกาสได้ออกมา
แล้วก็ ร้องเพลงอยู่กับนี่นี่นี่
อืม
ครับ
อืม
ตัวนี้นี่ก็ว่าท่านที่เมียเนี่ยร้องทุกคนเสียงเมียเสียนี่
ตู้ อืม
โอ้ ให้ร้องก่อนเนาะ เออแม่นอยู่ดอกให้เลาร้องก่อน
ร้องทุกคน
จั่งให้เลาเมีย
ไผมานี่ต้องร้องเลย
เออ
<laughs>
ลองมาได้
บ่ร้องบ่ได้
บ่ร้องบ่ได้
ผิดกฎ
ผิดกฎเนาะ
อืม
มาบ้านอาจารย์นักดนตรีก็ต้องให้นักร้องร้องตั่ว
ปาโถ
เออ ฮะ
อาจารย์นักดนตรีนี่ก็บ่แม่นย่อยๆเด้อครับ
บ่
ร้องเพลงก็สุดยอดกัน
ครับร้องเพลงเนี่ยอายุเท่าไหร่รู้ไหมแปดสิบแล้วครับ
ครับ
เนี่ย
ปาดทิโธ่ ครับผม
แปดสิบเอ็ดโอ้ยจะไปลดอายุกันตัวเลย
<chuckles> แปดสิบเอ็ด
ฮะลดกับบ่ได้บาทนี่แปด
เอาไหมคะ
ครับ
สิบเอ็ด
เดี๋ยว
บ่ครับ
เออ ครับ
นี่ภรรยาเพิ่น
ครับผม
ภรรยาไผเดี๋ยวนี้บ่แม่นหลานบ่
เอ้า บ่แม่นหลานบ่ผมก็ว่าแม่นหลานนี่เด้ ป๊าดอาจารย์นกดนตรีแต่ละคนนี่ก็ได้ แม่บ้านนี่
แปดแปดสิบเอ็ดพะนะ แปดสิบเอ็ดยังคือบ่เฒ่าหันหน้ามาดู
โอ้บ่ทัน
เอ๊ะ
โอ้ยน้องเออ
ฮะ
บ่ไหนดิ
โอ้ยแทบ
แม่แม่บ้านจักปีแม่บ้าน
นี่
ห้าสิบ
ห้าสิบเก้า
ข่อยรู้แล้วบาดนี่ข่อยรู้แล้วข่อยสิร้องเพลงหยังบาดนี่
ห้าสิบเก้า แม่งฟังเพลงหยัง
อ้ายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้า สิเป็นความจริง
อืม
ข่อยสิร้องเพลงนี่ล่ะ
ร้องเพลงนี้แล้ว
แปดสิบเอ็ดพะนะ
โอ้ฮะ
แห่งเก่าแห่งรอแล้วไหมเนาะ
แล้ว อันพอสำราญบ่อยากอัปเกรดได้บ่
อ๋ออ๋อ เมื่อคืนนี่ มีเพื่อนๆที่มารวมงานวันเกิดวางสิล่ะ
บ่
ว่าพอชาลีคือได้เป็น อ่าผู้บ่าวป้ายแดงแท้ท่านเจ้าอยากเป็นคือเพิ่นบ่ล่ะว่าท่านโอ้
ครับ
เดี๋ยวคอยเฮ็ดจังไดล่ะ
<laughs>
หาเมียเจ้าตายว่าท่าน
ขาไปอะเนาะโอ้อยู่กันมาตอนนี้ <laughs> นอกจากสิหาเพิ่มเนาะ
ขาอยู่ขาเมียก็ได้
<laughs>
แต่ว่าบ่ขาให้ตายเนาะปะ
อืม
ขาพ่อย่องๆเนี่ย
ครับ
ขาดเพราะห้อง สิตายก็ไม่ตายเลยนะขาดเพราะจะนี่นะ
ครับผม
เก็บบทที่
อ่ะ
เออเจ้าเป็นอย่างไร
นี่ครับพี่น้องครับมาเยี่ยมมายามนะครับมื้อนี้ก็อยู่ทงให้ทงหน้าอยู่กับพ่อชาลีอยู่กับอาจารย์สามล้านครับพี่น้อง
เจ้ามีเจ้าคิดบอกว่าคิด
เอ้า นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับมากินข้าวกินน้ำกับเพิ่นเนาะ มาเยี่ยมมายามพ่อชาลีนะครับอยู่บ้านเพิ่นนะก็อาจารย์สำราญนะครับ
เอาละเก้าสิบ
เอานี่นะครับพี่น้องครับจะได้ก็ รออัปเดตคลิปต่อไปครับพี่อะไรก็สีบอกพี่น้องอ่า
เอาแล้ว
ฟังต่อไปนะครับมื้อนี้ก็ขอลงคลิปกันเด้อนะครับอ่ะสวัสดีครับผม
น้ำลายเต็มเลย